นะฮะท่านบอกก็อยากจะสร้างรอยยิ้มระหว่างผู้ใช้รถใช้ถนนกับตำรวจจราจร 13 ตุลาคมนี้ถ้าเกิดเป็นไปได้ทำผิดเล็กๆน้อยๆจะใช้วิธีการคือเข้าไปคุยกัน
ตักเตือน
อยากจะให้แบบสบายๆนะฮะให้บรรยากาศมันดีแต่ว่าก็อย่าทำผิดเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนใครที่ไปเสียค่าปรับวันนี้นะฮะตามใบสั่งของพนักงานจราจรในวันที่ 13 ตุลาคม ให้พนักงานสอบสวนทุกสถานีของบชน.นั้น พิจารณาเปรียบเทียบปรับใบสั่งในอัตราขั้นต่ำของแต่ละข้อหาก็คือถ้าเป็นไปได้อัตรา 100 บาท หรืออาจจะบางข้อหาอาจจะสูงหน่อยก็คือ
ค่ะ
400 บาทครับ
ผมว่าแน่นโรงพักแน่เลยใครที่มีสะสมไว้นะฮะเอาไปใช้ประโยชน์ซะ
อืม ดิฉันมี <laughs> ดิฉันมีไปดีกว่า
ลด 10% ด้วยวันนี้
เขียนมาสอนมีเป็นตั้ง
ได้เยอะมากเลย นี่ไปส่งเขาเรียกคุณไปเลยนะใบสั่งส่งมาทางไปรษณีย์
มีถ่ายรูปอะไรมาเลยกล้องวงจรปิดมี
ชอบฝ่าไฟแดง
ของเขาสะสมเหมือนสแตมป์อ่ะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เลย
สแตมป์ว่าวันนี้ทำผิด
<laughs> ใช่
เดี๋ยวคะแนนหมดเนี่ยจะไม่เหลือ
แล้วยังไม่ได้ไปจ่ายสักที
ฮะ
นะฮะ
เดี๋ยวให้เข็มมาสอนดูนี่ดีกว่าไปทำสกู๊ปมานะครับเรื่องของเว็บไซต์ของตำรวจนะครับ
ค่ะ
trafficpolice.go.th เขามีเว็บบอร์ดอยู่เว็บบอร์ดหนึ่งชื่อว่าจราจรตาเพชรใครทำผิดเนี่ยไม่ใช่แค่ตำรวจจับแต่ว่าผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันก็มีส่วนในการช่วยทำให้การจราจรดีขึ้นด้วยนะครับลองติดตามชมดูครับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ทำผิดกฎจราจรเพราะเห็นว่าไม่มีตำรวจจราจรอยู่ใกล้ๆวันนี้ระวังตัวให้ดีครับเพราะว่าเว็บไซต์จราจรตาเพชรครับเขาจะจับคุณถึงบ้านได้ถ้าเกิดคุณทำผิดกฎจราจรแล้วมีคนถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปในเว็บไซต์ของตำรวจจราจรครับ พูดถึงโครงการจราจรตาเพชรนะครับอยู่ในเว็บไซต์ Traffic Police
ครับ
นะฮะที่มาของโครงการนี้คืออะไรฮะ
เราอยากให้ประชาชนมามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาจราจรนะครับลำพังอาศัยว่าเจ้าที่ตำรวจคอยบังคับใช้กฎหมายคอยอะไรมันทำไม่ได้ครับ
ครับ
วัตถุประสงค์เราตั้งมาเพื่อให้คนเนี่ยเอาภาพมาฟ้องกันนะครับใครทำไม่ดีทั้งหลายในท้องถนนเนี่ย
ฮะ
พอเอาภาพมาฟ้องแล้วเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเรามีการประชุมกันทุกเช้าที่บก.2ผมเองเป็นประธานผู้การจราจรด้วยประชุมเราก็เอาภาพต่างๆที่พี่น้องประชาชนส่งมาเนี่ยเรามาดูนะครับ
ครับ ฮะ
บางคนถ่ายมีละเอียดละเอียดให้หมดเลยทะเบียนหน้าทะเบียนหลัง
ฮะ
เราก็ดูว่าคันนี้ทำผิดอะไรตามที่กับผู้ภาพที่ฟ้องมานะครับเราก็เช็คชื่อที่อยู่อะไรเรียบร้อยส่งไปให้ท้องที่
ครับ
ที่ก็มีภูมิลำเนาอยู่
ฮะ
ไปว่า
สน.ไหนก็ต้องไปดำเนินการ
ไปถึงบ้านเลย
อ๋อไปถึงบ้านเลยฮะ
ครับ ขับรถออกมาปั๊บจับเลย
นี่ไม่รู้จะเถียงยังไงละมันหลักฐานมันคาหนังคาเขา
เจกเลยมีหลักฐานให้ภาพดูด้วย
ฮะ
พอเราทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยแล้วเราก็แจ้งผลในเว็บด้วยปรากฏว่า
ครับ
พี่น้องประชาชนก็
feedback เป็นยังไงฮะ
โอ้ยที่ตำรวจสนใจช่วยแก้ไขปัญหาที่เขารำคาญใจในท้องถนนได้มากรวมทั้งคนที่แซงคอสะพาน
อา ครับ อืม
ก็ถ่ายภาพไปเห็นนะครับคนที่ดัดแปลงรถทะเบียนรถจากเลข8ปิดจะให้เป็นเลข3เลข4ก็ปิดข้างหน้าให้เป็นเลข1อย่างเงี้ย
ฮะ <chuckles> ป้ายทะเบียนรถ มันอยู่เดิมๆยังไม่ค่อยสบายใจเอาทองไปปิดก็มี
ถูกต้อง
อันนี้เพื่ออะไรฮะ
พระนะครับ พระก็จะบางท่านบางรูปเนี่ยก็ไปปิดทอง
ฮะ ครับ ฮะ
ตรงเลขเพื่อให้รถนี้มีความแคล้วคลาดปราศจากอะไรทั้งหลายอุบัติเหตุทั้งหลายไปปิดโดยเฉพาะเลข7เนี่ยเลข 7ก็บางคนก็ถือว่าเป็นเลขที่เดินทางเยอะมีอุบัติเหตุเยอะก็เอาทองไปปิดซะ
ครับ อืม อืม
แต่จริงๆภาพไปปิดเนี่ย การตำรวจไม่ได้นะ
<chuckles> ผิดกฎหมายไหมครับเอาทองปิดแผ่นป้ายทะเบียนน่ะ
กฎหมายนะครับแผ่นป้ายทะเบียนที่กรมขนส่งออกมาให้เนี่ยนะครับห้ามไป
ฮะ
ดัดแปลง
อืม
ปิดบัง
ครับ
ตัดต่อส่วนใดส่วนหนึ่งให้ผิดไปจากที่ขนส่งออกให้
ทำให้มันเอียงล่ะครับท่านมีไหมครับ
แผ่นป้ายทะเบียนนะครับมี ที่กำลังนิยมกันคือไปทำให้เอียงอันนี้ก็ผิดนะครับ
หมายถึงว่าปกติแผ่นป้ายมันก็ตั้งขนานกับพื้น
ด้านหน้ารถแผ่นป้ายตั้งขนาดบางท่านไปทำกรอบให้เอียงแบบนี้
ครับ ให้เอียงมาข้างหน้า
เพื่อให้ลู่ลม
รถจะเร็วขึ้นเหรอหรือยังไงครับ
เขาคิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่อันนี้ผิดกฎหมายนะครับแผ่นป้ายทะเบียนต้องติดตรึงนะครับส่วนหน้าหรือส่วนหลังรถนะครับ
อ๋อเหรอครับ ครับ อืม
ในลักษณะที่มองเห็นเด่นชัด
ครับ
นะครับคือหมายความว่าต้องติดลักษณะตรงแล้วก็ติดตรึงด้วย
อืม
เว็บตาเพชรนี่ครับ
ครับ
นอกจากพี่น้องประชาชนเจอ คนทำผิดอื่นเจอเจ้าที่ตำรวจทำความผิดก็ถ่ายมาได้นะครับ
ครับ
เราลงโทษไปหลายรายแล้ว
อืม
<laughs> เช่นตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
ข้ามสะพานข้ามแยกนะครับ
อา
พี่น้องประชาชนถ่ายให้มา เราก็เรียกมาปรับ
ครับ
นะครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราเอามาบริหารจัดการการจราจรในกทมเนี่ยคืออะไรบ้างครับเทคโนโลยีหรือว่าระบบอะไรยังไงบ้าง
ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการจราจรเนี่ยมันจะมีอยู่ 3ส่วน
ครับ ครับ
นะครับในส่วนแรกคือเรื่องของการปลูกจิตสำนึก
อืม
นะครับรณรงค์ในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกในเรื่องของการเคารพกฎจราจรในอันดับที่2ก็คือการนำเทคโนโลยีมาใช้
ครับ
นะครับเช่นที่เรามีกันอยู่ในเรื่องของกล้อง CCTV ก็ตามในเรื่องของระบบ จับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดงนะครับระบบตรวจสอบความเร็ว
ครับ อืม
นะครับในส่วนที่3เนี่ยก็เป็นส่วนที่ว่าการบังคับใช้กฎหมายนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ก็คงจะใช้ในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะมากนะครับแล้วในเรื่องของการเคารพกฎ
อืม อืม
เมื่อตัวเองฟ้องคนอื่น ไม่อยากเห็นคนอื่นเอาเปรียบตัวเองก็ต้องทำความดีเป็นประโยชน์อันนี้
ใช่ใช่
เราสร้างตัวนี้ ถ้าสร้างตรงนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พอเนี่ย อีกหน่อยก็ตำรวจในท้องถนนก็อาจจะน้อยลงก็ได้
ฮะ ฮะ
อยากให้ทุกคนรักษากฎวินัยโดยจิตสำนึกของตัวเองอ่ะผมไม่อยากให้
อืม
รักษากฎวินัยเพราะมีคุณจ่ายืนอยู่
อืมมีจ่าเฉยมีกล้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีจ่าเฉย มีก็ผมไม่อยากงั้นก็อยากฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ฮะฮะ อืม
ถนนเป็น สิ่งสาธารณะที่เราใช้ร่วมกัน
ครับ
การที่เรามีกฎมีระเบียบวินัยไม่เอารัดเอาเปรียบกันเนี่ยจะทำให้การสัญจรหรือการเดินทางของเรา มีความปลอดภัยมีความสะดวกมีความรวดเร็วขึ้นนะครับ
อืม ครับ